สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบนะครับที่เพิ่งลงไป นะครับ จะเฉลยไวหน่อยนะครับ เนื่องจาก ต้อง มีภารกิจต่างๆนะครับ ก็เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขายุ่งวุ่นวายนะครับ รู้ตัวละ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะทำข้อสอบไว้ให้หลายๆข้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเฉลยพรุ่งนี้ไม่ได้เฉลยครับ ก็เฉลยวันนู้นเลยนะครับ เลยน่าจะเลยวันพรุ่งนี้ไปนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ต้องมีการเลี้ยงฉลอง <laughs> นะครับ ก็เลยเอาวางแผนไว้นะครับ หยุดปีใหม่ซะหน่อยนะครับ เครียดมาหลายวัน นะครับ อาจารย์ก็เช่นกันนะครับ หยุดบ้างนะ หยุดอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้าง หรือถ้าเกิดใครไม่หยุดก็ไม่ว่ากัน นะครับ บางทีก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง นะครับ โอเคนะครับ ข้อที่1นะครับ การดาวน์โหลดรูปภาพจากเว็บไซต์เพื่อนำมาประกอบเป็นเอกสารหรือประกอบรายงานใช้โปรโตคอลใดในการดาวน์โหลดนะครับกไก่ FTP ขอไข่ SMTP คอควาย HTTP หรือ HTTPS แล้วก็งองู ARP นะครับ ข้อนี้ตอบให้เวลา 3 วิ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ บางคนบอกอุ้ยอาจารย์มั่วหรือเปล่าวะตอบคอควาย นะครับ ปกตินะครับ HTTP HTTPS เนี่ยนะครับเอาไว้เรียกดูเว็บไซต์ใช่ไหมนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเมื่อมันมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ นะครับเมื่อมันมีรูปภาพเนี่ยนะครับรูปภาพเนี่ยมันจะถูกดาวน์โหลดมาด้วยโปรโตคอล HTTP เพื่อมาแสดง เป็นจัดรูปแบบด้วยภาษา HTML หรือภาษา CSS นะครับ รูปภาพเนี่ยมันดาวน์โหลดมาแล้วนะครับส่วนเราคลิกขวาแล้วดาวน์โหลดรูปภาพมาเนี่ยนะครับก็คือมันก็แค่รูปภาพตัวนี้มันอยู่หน้าจอ HTML แล้วล่ะนะครับเราก็แค่เซฟมาแค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้ไปดาวน์โหลดด้วย FTP เลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับจะโดนหลอกบ่อยมากนะครับโดนหลอกบ่อยจริงๆนะครับว่า FTP นะเวลาดาวน์โหลด พวกรูปภาพดาวน์โหลด driver อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเราดาวน์โหลดอะไรมาจากเว็บไซต์ก็ตามนะครับที่เราไม่ได้ใส่รหัสผ่าน มันถือว่าเป็น HTTP ทั้งหมดแล้วบางคนนะหลายๆคนเนี่ยผมดูเนี่ยตอบกอไก่กันหมดเลยนะครับที่กอไก่เนี่ย FTP หมายความว่าเราเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลดผ่านโปรโตคอล FTP ซึ่งมีรหัสผ่านจะต้องมีรหัสผ่านมี password มีพอร์ตที่จะติดต่อนะครับ FTP เนี่ยจะมี 2 ด้านคือด้านเซิร์ฟเวอร์กับด้าน Client เราเนี่ยเป็นด้าน Client นะครับสิ่งที่เราใช้ FTP บ่อยๆเลยก็คือการอัปโหลดไฟล์เพื่อจะไปสร้างเว็บไซต์นั่นเอง นะครับ นี่จะใช้ FTP FTP เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยในการดาวน์โหลด อัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่มากๆนะครับ และมีหลายไฟล์ด้วยนะครับ โปรแกรมที่เราใช้ส่วนใหญ่ชื่อว่า FileZilla นะครับ หลายๆ คนใช้ FileZilla ในการใช้ FTP เนี่ยอัปโหลดเอกสารเราขึ้นไปบนเว็บ FTP เนี่ยดาวน์โหลดแบบมีรหัสนะครับ ส่วน HTTP เนี่ยไม่มีรหัสอะไรนะครับ เราแค่กดดาวน์โหลดไม่ต้องใส่รหัสอะไร คนใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะโหลดด้วย HTTP นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ออกข้อสอบบ่อยมากๆ และโดนหลอกกันบ่อยมากๆนะครับ ตรงนี้เน้นเลยนะครับ ส่วน SMTP นะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ARP นี่ยิ่งไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการ map IP address กับ MAC address แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายเน้นๆเลยนะครับถ้าเจออีกนะ อย่าให้โดนหลอกอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ